บุญบูชาข้าวพระประจำเดือน บุญคือเพื่อนแท้จริงสิ่งอาศัย บุญบันดาลความสุขสำเร็จชัย บุญยิ่งใหญ่พิเศษล้ำบุญสำคัญ ในหนึ่งปีมีบุญผ่อง 12 ครั้ง กำหนดหวังตั้งใจเพียรใฝ่ฝัน อานิสงส์บุญจำรัดมหัศจรรย์ พันตะวันสำเร็จหวังดั่งตั้งใจ อานิสงส์บุญบูชาข้าวพระคือจะได้เข้าถึงฐานะ 5 ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละและปฏิภาณ จะเป็นที่เคารพรักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย บารมี 30 ทัศเต็มเปี่ยมได้โดยง่าย จะเข้าถึงมนุษย์สมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติไปทุกภพทุกชาตินะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านมีความสุขกายสุขใจ พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร